พ่อบ้านราชาปีศาจห้าหกเจ็ด จั่วฟานข้าจะฆ่าเจ้า ตูม เอ๊ะมันหายไปไหนแล้ว เฮ้ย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 พวกเจ้าสองคนทำอะไรกันอยู่นะ เอ๊ะ
จั่วฟาน เจ้ายังมีหน้ามาถามอีกงั้นเหรอ ว่าพวกเราจะทำอะไรเจ้าน่ะ วันนี้ข้าจะเด็ดหัวเจ้าให้ได้ เพื่อทวงความยุติธรรมให้น้องข้าและขุยกั้ง
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเกิดเรื่องกับพวกเขาทั้งสองแล้วสินะ เฮ้ย ข้าก็เตือนไปแล้วนะก่อนหน้านี้
จั่วฟานเป็นฝีมือของเจ้าจริงๆสินะ เจ้าไม่พอใจพวกเราสองคน เจ้าก็เข้ามาหาพวกข้าตรงๆก็ได้นี่ เหตุใดจึงต้องลงมือกับเด็กสองคนนั้น และทำลายชีวิตของพวกเขาด้วย
เฮ้ย ข้าเตือนพวกเจ้ามานานแล้ว แต่พวกเจ้าไม่รับฟัง ทำให้เด็กทั้งสองคนต้องเดือดร้อน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับข้าเสียหน่อย ตอนนี้ ข้าขอเตือนพวกเจ้าอีกครั้ง ว่าอย่ามาลงมือสีสัวตายขึ้นมามันไม่คุ้มค่าหรอกนะ <laughs> โอหังนัก เจ้าก็แค่คนที่เข้านิกายมาได้เพราะบารมีพ่อแม่ มีพลังระดับสวรรค์ลึกลับขั้นที่เจ็ดเท่านั้น แต่กล้าท้าทายพวกเราสองคนงั้นหรือ เฮ้ย เจ้าไม่รู้หรือว่าความแตกต่างระหว่างระดับสวรรค์ลึกลับกับระดับแดนเทพนั้นเป็นอย่างไร พวกเราลงมือเพียงกระบวนท่าเดียวต่อให้เจ้าไม่ตายก็ต้องพิการ ที่พวกเจ้าว่ามามันก็แค่ระดับสวรรค์ลึกลับและระดับแดนเทพทั่วไป แต่ข้าไม่ใช่คนธรรมดา ข้าขอเตือนพวกเจ้าว่าอย่าได้ลงมือ อ้าวอวดดีนักจัวฟัน เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ เฮ้ย ความรู้สึกนี้ เป็น เป็น เป็นไปได้อย่างไรกัน เฮ้ย ตอนนี้พวกเจ้าคงรู้แล้วว่าเหตุใดในตอนที่อยู่ในลานประลองแห่งความตาย ข้าถึงไม่ถูกพวกเจ้ากำจัด ไม่ใช่เพราะว่าข้ามีสมบัติป้องกันจิตวิญญาณใดๆ แต่เป็นเพราะพลังจิตวิญญาณของข้าเหนือกว่าพวกเจ้ามาตั้งแต่ต้นแล้ว อีกอย่าง แม้พลังจิตวิญญาณของพวกเจ้าจะรวมกันก็ไม่สามารถเทียบกับพลังจิตวิญญาณของข้าได้เลย กลับไปซะ ข้าบอกแล้วว่าพวกเจ้าไม่ใช่คู่มือของข้า อย่าได้เสียเวลาอีกเลย
พวกเราสู้กับเขาดังสู้กับผู้บ่มเพาะระดับสวรรค์ลึกลับได้อีกแล้ว เช่นนั้นต้องรับมือเขาดังที่เคยรับมือกับระดับแดนเทพ
อืม ต้องทุ่มพลังทั้งหมดเพื่อฆ่าเขาในกระบวนท่าเดียว
ได้เลย
ได้เลย
วิชาระดับลึกลับ ฝ่ามือเงาจันทรา
วิชาระดับลึกลับ กรงเล็บพญาหมาป่ากระชาก เออเออ เออ
เอ๊ะ โอ๊ย
อ้าว
อ้า
เฮ้ย ปู เฮ้ย เหมือนข้าได้ออกกำลังกายเลยฮะ เออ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 เจ้าเจ้าเจ้าฟันเจ้าเจ้าฟันเจ้าเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม เออเออเออ เออ นี่นี่มันนี่มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เออผู้เฒ่าหยวนมาทำอะไรที่นี่กันเหรอ โอ้โอ้ข้าตั้งใจจะมาเอ่อหยุดพวกเขาทั้งสองและถ่วงเวลาให้คนอื่นไปเรียกสี่ผู้เลื่อมใสมาให้ช่วยเจ้านะเออ เออแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็นแล้วสินะ <laughs> เฮ้ยขอบคุณผู้เฒ่าหยวนที่นึกถึงข้าแต่ตอนนี้คงไม่จำเป็นอีกแล้วล่ะ เจ้าเรียกคนให้มาพยุงพวกเขากลับไปเถอะ ข้ายังไม่อยากหรือข้ายังอยากอยู่ที่นี่ต่ออีกสักพัก เจ้าไม่ต้องกังวลไป เมื่อข้ามีเวลา ว่างข้าจะกลับไปพูดคุยกับเจ้าเรื่องวิถีมารอีกแน่นอน เอออืม
จั่วฟาน แม้ว่าข้าจะไม่ใช่คู่มือของเจ้า แต่ความแค้นนี้ข้าจะจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ สักวันหนึ่งข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้ เพื่อทวงความยุติธรรมให้แย่เออ
จบแล้วนะครับสำหรับตอน ห้าหกเจ็ด อ่านผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ สามารถติชมได้และจะนำไปพัฒนาต่อไป ขอขอบคุณครับ